เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เบล็คโต วันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะทุกคน ก็เดี๋ยวในวันนี้นะ เราจะมาทำการ รีวิวกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งจะเพิ่มเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลยเนาะ ในวันจันทร์เนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจระดับหนึ่งแล้วกัน ต้องบอกอย่างนี้ เป็นกิจกรรมที่แบบว่า มีความน่าสนใจระดับหนึ่ง แต่มันก็แบบว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าทางเลือกเนาะ ถ้าแบบว่าไม่ใช่สายตานมากก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่ เรียกได้ว่าข้ามได้ก็ข้ามเนาะ ถ้างบเยอะก็จัดได้อะมันก็แบบ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเนาะก็จะเป็นกิจกรรมอันนี้เลยนั่นเองนะนี่เลยนี่เลย ก็จะเป็นกิจกรรมของฮั่วอีห่าวนั่นเอง โดยที่กิจกรรมในที่นี้ก็จะมีทั้งหมด 3 อันนั่นเองเนาะแล้วก็แต่ละอันเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มจากกิจกรรมแรกเลยไม่ใช่ skill ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับ ภารกิจ 7 วัน ก็อย่าลืมมาทำกันด้วยเนาะการทำภารกิจแต่ละอันนะมันจะได้รับที่เป็นเหรียญของเนตรวิญญาณแล้วก็เป็นตั๋ว เนตรวิญญาณในที่นี้เนาะ ก็อย่าลืมมาทำกันด้วยมันก็มีเติมเงินอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้ก็จะมีเป็นพวก skin แล้วก็มีเป็น skin แดงของตัว SSR บวกเนาะ rune แดงมี rune แดงด้วยค่อนข้างดี ที่ใส่แหวนแบบ SSR บวก แล้วก็มีเป็นสัตว์วิญญาณระดับ SSR นั่นเองเนาะ ถึง SSR บวกปะ โอเคมี SSR บวกด้วย แล้วก็เป็นที่สุ่มสัตว์วิญญาณ ตัวกาชาเศษ แล้วก็ที่อัพไส้กรอกพิเศษเนาะ แล้วก็เป็นที่สุ่มสัตว์วิญญาณรวมไปถึงมีกระดูกส่วนหัวที่เป็นสีรุ้งด้วยอันนี้จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเนาะ แล้วก็ นี่เลยนี่เลยของดีมากๆเลยกับที่อัพ skill เนาะ ที่อัพ skill เรียกได้ว่ามีแต่ตัวที่แบบว่าเก่งๆทั้งนั้นเลย ก็สิ่งนี้ก็จะเป็นของที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนั่นเองเนาะแล้วก็เป็นแหวนใหม่ก็จะเป็นแหวนอันนี้ มันเรียกว่าตัวอะไรเนี่ย นกเนาะ นกกระยางอะไรประมาณนี้ ก็ skill ของแหวนนี้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิ skill ของวงแหวนนี้ก็คือพันธมิตรเนาะ แต่ละพันธมิตรที่สวมใส่วงแหวนนี้นะจะเพิ่มเอฟเฟกต์โล่ให้กับตัวละครที่มี buff ที่เป็นรัศมีขนนกวิญญาณ1 stack นั่นเองนะซึ่งจะเพิ่มความเสียสุดท้ายของพันธมิตรเพิ่มขึ้น 7% ต่อ stack เนาะสูงสุดทั้งหมด 50 stack แล้วก็ทุกๆ 5 stack ของ นกวิญญาณในที่นี้เนาะจะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของผู้สวมใส่ 10% นั่นเอง แล้วก็หลังจากผ่าน ไป 30 รอบเนาะ หงมรกตจะทำการ overclock เนาะจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอีก 200%โอ้เรียกได้ว่าแหวนนี้มัน เพิ่ม HP ให้กับทีมเรานั่นเองนะ ก็แหวนเนี้ยมันอาจจะเหมาะกับการเอาไปใส่ให้เต่ามั้ง เพราะเต่าก็เน้นค่าที่เป็นเลือดนั่นเองนะ ส่วนตัวมองว่าแหวนนี้อาจจะเหมาะให้ใส่เต่านั่นเอง เพราะว่ามันเพิ่ม HP ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ต่อมา2จะเป็น skin ที่เรียกได้ว่าหายากมากๆเลย ต้องเรียกได้ว่า แทบจะไม่มีมาแล้วเนาะสำหรับ skin ของเซียวไปร่างดำอันนี้เรียกได้ว่าน่าจะมา rerun ครั้งแรกเลยมั้งสำหรับเซียวไปร่างดำในที่นี้นะ เพราะว่าปกติแล้วจะเป็นเซียวไปร่างอันเนี้ยเนี่ยมันจะมา rerun ค่อนข้างบ่อย แต่เซียวไปร่างดำเนี่ยต้องเรียกได้ว่านานมากๆแล้ว ที่แบบว่าไม่ได้มา rerun เนาะกับอีกหนึ่งตัวละครที่มา rerun ครั้งแรกเลยจะเป็นปิงตี้แดงนะเป็นปิงตี้ช่วงเทศกาลตรุษจีนนั่นเอง ก็เรียกได้ว่า skin นี้ก็คือเป็น skin ที่หาได้ยากแล้วถ้าในกรณีของคนที่พลาดไปเนาะก็คือ อันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแรกที่ สามารถจับจองได้เนาะแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นรุ่นระดับสีรุ้งนั่นเองนะ ของ ถังซานสองเทพเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกัน แต่ก่อนที่จะไปดูกิจกรรมต่อไป อันนี้จะเป็นแพ็คสำหรับ เติมเงินถ้าเราเติมเงินทั้งหมด98 หยวน จะได้เป็น นี่เลยแหวนคู่ของหุ้ยห่าวนะ6วง ถามว่าคุ้มไหมผมมองว่าคุ้มนะ มันให้6วงเลย แล้วก็เติมทั้งหมด498 หยวน จะได้รับเป็นนี่เลยเป็นที่เลือกกระดูกสัตว์วิญญาณที่เลือกกระดูกวิญญาณเนาะ ของหุ้ยห่าวหรือของทางอุถงเลือกได้1อัน ก็คุ้มอยู่ อาจจะเลือกได้ขั้นเดียวเนาะ สำหรับในกรณีของคนที่ ยังมีกระดูกไม่ครบ แล้วก็เติม30 หยวนก็นี่เลย ได้ตั๋วกาชา2ใบกับเพชร150เนาะ คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็กิจกรรมก็อันนี้ในกรณีของเราที่เราเล่นกิจกรรมเนาะจะได้เป็นพวกกรอบแล้วก็ได้เป็นพวกเพชรอะไรพวกนี้เนาะสำหรับสุลต่านอย่างเราก็แบบว่าไม่ค่อยมีหรอก เดี๋ยวเริ่มจากกิจกรรมแรกเลย กิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมในส่วนตรงนี้เนาะก็จะเป็นกิจกรรมแบบรูเล็ตนั่นเองเนาะก็จะมีของรางวัลดีสุดจะเป็นแขนฟิวชั่นของอีแหล่เคอร์ซือนั่นเองเนาะแล้วก็เป็นกระดูกแขนระดับ SP บวกของหุ้ยห่าวนั่นเองนะ ก็จะเป็นแบบดาวลุงไปเลยโดยเลือก skill อะไรผมมันไม่ได้แปลก็แล้วกันเนาะมันจะเป็น buff ที่เกี่ยวกับ มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก skill ของ หุ้ยห่าวนี่แหละไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษ ของคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีหนังสือในที่นี้ด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะอัพของถังซานสองเทพให้ผมเดา เพราะว่ามันมีรูปในส่วนตรงนี้เนาะ คาดว่าน่าจะถังซานสองเทพ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเนาะ ประมาณนี้แล้วก็แล้วกันเนาะ ส่วนของรางวัล pick up 20 ได้เป็นพลังงาน 40 ได้เป็นตั๋วกาชา 60 ได้เป็นกระดูกวิญญาณเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันเป็นเหมือนชุดเกราะ100ก็จะได้เป็นรูปวิญญาณอันนี้ JD 220 ได้เป็นแหวนทรงแสนปีเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ ของที่คุ้มในที่นี้จริงๆมันจะเป็นอันนี้คุ้ม อันนี้น่าจะคุ้มแล้วก็แหวนคุ้มแน่นอน แล้วก็อันนี้สุดท้ายคุ้ม ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ ต่อมากิจกรรมต่อมาจะเป็นอันนี้แต่มันยังไม่เปิดเดี๋ยวเรามาดูนี่กันก่อนกันนะ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมรูเล็ตนะที่เราได้ทำการตั๋วมาตะกี้นี้เราก็จะสามารถเอามาทำการสุ่มในส่วนตัวนี้ได้เนาะของรางวัลในที่นี้ก็มีอะไรบ้างนี่เลยมีกระดูกส่วนหัวของหุ้ยห่าวนั่นเองนะเป็นหัวฟิวชั่นนะ ถ้าในกรณีของคนที่ไม่ได้เล่นหุ้ยห่าวก็จะเลือกเป็น rune อันนี้ก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นแต้มในส่วนตัวนี้ก็ได้ 1,888 แต้ม แล้วก็เป็นที่อัพ แหวน นั่นเองเป็นที่อัพแหวนอันนี้น่าจะแบบเลือก buff ได้เนาะว่าอยากจะได้ buff อะไรนะ คาดว่าน่าจะเลือกได้แล้วก็เป็นแหวนคู่ของอีไหลเคอร์ซือนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าดีอยู่เหมือนกันของเสริมมาค่อนข้างไวเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นแหวนกระดูกฟิวชั่น กระดูกฟิวชั่นของ หุ้ยห่าวกับทางอูถงปะใช่ละใช่ละเป็นกระดูกคู่ของหุ้ยห่าวกับทางอูถง แสดงว่าหุ้ยห่าวกับทางอูถงเนี่ยมีแววหุ้นขึ้นเนาะแล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็นของหุ้ยห่าวมั้ง อาจจะเป็นที่อัพเข้าความสัมพันธ์สุดท้ายของหุ้ยห่าวก็ได้มั้ง อันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่คาดว่าน่าจะเป็นของหุ้ยห่าวเพราะว่า รูปในส่วนนี้มันเป็นเหมือนกับเนตรวิญญาณเนาะ คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็หน้าต่อไปมันไม่มีอะไรนะหน้าต่อไปมันเป็นแบบเหรียญเฉยๆส่วนเหรียญพวกนี้ใช้ทำอะไรใช่ปะเหรียญพวกนี้สามารถเอาไปซื้อของในส่วนตัวนี้ได้เลย นี่เลยนี่เลย อ๋อ นี่ เหรียญสามารถเอามาซื้อของในส่วนตัวนี้ได้เนาะก็เรียกได้ว่าสามารถซื้อได้หลายอย่างเลยก็คืออันนี้สามารถเอาแลกเป็นแต้มได้100เนาะแล้วก็สามารถแลกเป็นตั๋วอันนี้ได้ตั๋วนี้ไปสุ่มเพิ่มเนาะแล้วก็สามารถแลกเป็นตั๋วถาวรได้นี่เลยแล้วก็แลกเป็นตั๋วถังซานตั๋วรูนของถังซานแล้วก็เป็นเศษในที่นี้ ก็เรียกได้ว่ามีไม่เยอะมากเนาะของให้แลกคราวนี้แต่ถ้าให้แลกคุ้มๆก็น่าจะเป็นตั๋วนี้ก่อนตั๋วเพชรแลกไปเราจะได้ทำการ เอาไปสุ่มหาเพชรเพิ่มแล้วก็เอาไปสุ่มรูเล็ตเนาะรูเล็ตก็คุ้มเหมือนกันสองอันนี้น่าแลกสุดส่วนตั๋วถาวรอันนี้ยังเฉยๆอยู่แล้วก็ ตั๋ว พวกถังซานกับพวกรูนเนี่ยถ้าไม่ได้มีถังซานก็ไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่ ส่วนเศษนี่แพงไป มองว่าแพงไปเอาไปแลกพวกนี้คุ้มกว่า หมดละ กิจกรรมข้อคร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมหุ้ยห่าวเนาะแต่อีกหนึ่งกิจกรรมในส่วนตรงนี้คือมันยังไม่เปิดนั่นเองนะเดี๋ยวต้องรอมันเปิดก่อนอีก2วันนั่นเองก็เลยได้ว่านานพอตัวแต่ไอ้รูเล็ตเนี่ยมันดีอยู่มันอีกต้อง5วัน เรียกได้ว่าเราน่าจะได้สุ่มกันแบบมันๆน่ะ คนที่โชคดีอาจจะได้อันนี้ไปแบบชิวๆเลยนะไอ้แหวนไอ้กระดูกคู่เนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกนะว่าในกรณีของคนที่โชคดีเนาะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดี แต่ยังไงก็ เตรียมวางแผนกันไว้ดีๆก็แล้วกันเนาะสำหรับคนที่แบบว่ารอในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะเพราะว่ากงล้อเนี่ยยังไงก็คุ้มแน่นอน เพราะของดีมันแบบมีต้อง4อันนะ ของดีมันมีต้อง4อันนะยังไงก็คุ้มสำหรับ รูเล็ตนี้นะ ก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปละครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ